สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเครื่องเชื่อมกันอีกเช่นเคยนะครับ เครื่องนี้นะครับยี่ห้อ WELPRO นะครับ WELARC หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ก็พูดคุยติดต่อกับเจ้าของเขาเนี่ย เจ้าของบอกว่า เปลี่ยนแผงตั้งแล้วนะครับ เปลี่ยนแผงตั้งไปแล้ว แล้วก็เปลี่ยน ไอ เอฟ ไปแล้วนะครับ เปลี่ยนไปรอบหนึ่ง เปลี่ยนไปชุดหนึ่ง จากนั้นเนี่ยไฟที่หลัง ไอ เอฟ นี่ก็ไม่ได้นะครับ ทำไปทำมาทำมาทำไปก็ยังไม่ได้สักทีนะครับ ผมก็เลยว่าอยากจะศึกษาดูหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เลยส่งมาทั้งเครื่องเลยนะครับ ก็ในเบื้องต้นในเบื้องต้นก็เป็นไปตามที่ อ่าที่เจ้าของบอกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองทดสอบดูนะ ตรงนี้เป็น ground นะครับ ตรงนี้เป็น ground นะ ground ground ของระบบนะครับ ก็คือ ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งสอง ด้านนี้นะครับ อันนี้ก็ ใส่มิเตอร์เข้าไปนะครับ ง่ายในการ ทำคลิปนะครับ อ่ะคราวนี้ผมตั้งย่านวัดนะครับ ตั้งย่านวัดไปที่ ดี ซี นะครับ ดี ซี โวลต์มิเตอร์นะ แล้วก็เจ้าตัวแผงตั้งนี้ก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะ แล้วก็ ไอ เอฟ นะครับ อ่ะลองดูครับ คราวนี้เปิดนะครับ เปิดสวิตช์นะ สาม สอง หนึ่ง นะครับ อ่ะเปิดเรียบร้อยนะ เปิดเรียบร้อยเสร็จ ไฟติดนะครับ อ่ะไฟติด ไฟด้านนี้ติดนะ ไฟเขียวๆ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ อ่ะคราวนี้เราลองวัดที่ อ่า วัดไฟนะครับ วัดไฟนะ ไฟได้ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก โวลต์ ก็ ก็โอเคนะครับ ก็โอเคนะ อ่า ระดับแรงดันก็ได้อยู่นะครับ คราวนี้มาวัดที่หลัง ไอ เอฟ นะครับ หลัง ไอ เอฟ ได้เป็น ศูนย์ โวลต์เลยนะครับ อ่า ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เจ้าของบอกว่าแรงดันอะไรต่างๆก็ได้ปกตินะ แต่เวลาใส่ ไอ เอฟ เข้าไปนี่กลายเป็น ศูนย์ โวลต์นะครับ อ่า กลายเป็น ศูนย์ โวลต์นะ แล้วไฟตรงนี้มีไหม ไฟตรงนี้มีประมาณ สิบแปด โวลต์นะครับ สิบแปด โวลต์นะ แต่ที่หลัง เอฟ ทำไมได้ ศูนย์ โวลต์ ก็แปลกๆเหมือนกันนะ ปกติก็น่าจะอยู่ประมาณ ถ้าไม่ได้เลยน่าจะอยู่ประมาณสัก อ่า อาจจะเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ไปเลยนะครับ หรือไม่ก็มากกว่านี้ อันนี้เป็น ศูนย์ โวลต์ ไฟเลี้ยงเข้านะครับ ตรงนี้ไฟเลี้ยงเข้านะ ก็เดี๋ยวเราต้องถอดดูกันหน่อยแล้วนะครับ ถอดบอร์ดออกมานะครับ เฉพาะบอร์ดนี้ออกมานะ โอเคครับ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ผมถอดเมนบอร์ดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ลำดับขั้นในการทดสอบนะครับ ก็คือเราจะต้อง อ่า ถอดเจ้า ไอ เอฟ สี่ ตัวนี้ออกก่อนเลยนะครับ ถอดออกก่อนเลยนะ แล้วเราก็จะวัดสัญญาณนะครับ วัดสัญญาณที่ขาหนึ่งหรือว่าขาเกตแต่ละตัวนะครับ ว่าได้ตามแรงดันที่กำหนดไหมนะครับ ถ้าได้เสร็จเราก็ มาพิจารณา ไอ เอฟ ตัวนี้นะครับ ว่ามีปัญหาอะไรไหม เจ้าของบอกว่าสัญญาณได้ สัญญาณได้ตามที่กำหนดนะครับ ก็คือประมาณ ห้าจุดห้า ยี่สิบ โวลต์ ห้าจุดห้า โวลต์ แล้วก็ ยี่สิบ โวลต์ โดยประมาณนี้นะครับ โดยประมาณนี้ แต่พอใส่ ไอ เอฟ เข้าไปแล้วนี่ทำไมแรงดันไม่ได้นะครับ ถ้าแรงดันไม่ได้ก็อาจจะมีปัญหาในส่วนของด้านนี้ก็เป็นไปได้ ด้านนี้อาจจะช็อตก็ได้ ดึงแรงดันลงไปก็เป็นไปได้ครับ ก็เดี๋ยวเราถอดเจ้าตัวนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับ ถอดออกก่อนนะเราก็พิจารณานะครับ แต่ว่าก่อนถอดนะ ก่อนถอดเนี่ยผมก็จะทำเครื่องหมายไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะ ตัวที่หนึ่งไปเลยนะครับอ่า สีแดงๆตัวที่หนึ่งตรงนี้นะครับ อันนี้ตัวที่สองนะ ก็มาร์กไว้ตรงนี้นะครับอ่าสองตัวนะ อันนี้สามนะครับ เราทำไว้ก่อน เราจะได้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่าตัวที่สี่นะครับ อ่ะประมาณนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เรียงจากนี้ไปนะ ก็เดี๋ยวถอดออกเลยนะครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ผมถอดเจ้าตัว ไอ เอฟ ออกทั้งหมด สี่ ตัวเรียบร้อยนะครับ ถอดออกแล้วนะ ก็เป็นที่น่าแปลกใจว่า ไอ เอฟ สี่ ตัวเนี่ยไม่ได้ช็อตไม่ได้อะไรเลยนะครับ น่าจะปกตินะ ก็น่าจะเกิดอาการงงแล้วล่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาวัดสัญญาณที่ขาหนึ่งนะครับ หรือว่าขาเกตแต่ละตัวนะ ว่าจะได้แรงดันตามที่กำหนดไหมนะครับ ก็ดูเอกสารประกอบนิดนึงนะครับ ตามเอกสารนะครับ ก็จะพิน ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า นะครับ ก็จะออกแรงดันอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณสัก ยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ ห้าจุดห้า โวลต์ ยี่สิบ โวลต์ ห้าจุดห้า โวลต์ โดยประมาณนี้นะครับ โดยประมาณนี้นะ จากนั้นก็จะมี ไอ เอฟ ตัวที่กินไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ย เราก็จะใส่เป็นเบอร์ เก้า แซด สอง สี่ นะครับ ก็จะมีตัวนี้กิน ยี่สิบสี่ โวลต์ แล้วก็ตัวนี้นะครับกิน ยี่สิบสี่ โวลต์ เราก็ใส่ เก้า แซด สอง สี่ ส่วนตัวที่เหลือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ใส่ อ่า แซด สอง สี่ เอ็น เท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยววัดแรงดันดู ซึ่งเจ้าของบอกว่าแรงดันก็ได้ตามตามหนังสือนี้ตามปกตินะครับ แต่พอใส่เจ้าตัว เอฟ สี่ ตัวนี้เข้าไปแล้ว แรงดันหายไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับ อ่ะ เปิดเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง เปิดเรียบร้อยนะ ไฟติดนะครับ คราวนี้เราก็ตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบแรงดันก่อนนะ ตอนนี้ผมใช้แรงจ่ายไฟข้างนอกนะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะ เราก็เดี๋ยวเราปรับขึ้นสักเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์สักครึ่งหนึ่งนะครับ อ่ะ สักครึ่งหนึ่ง อ่ะ ยี่สิบสี่ โวลต์ครึ่งนะครับ หรือจะ ยี่สิบห้า โวลต์ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจ่ายเป็น ยี่สิบห้า โวลต์ไปเลย อ่ะ ลองดูครับ บางที ยี่สิบสี่ โวลต์นี่มีปัญหานะครับ ก็จ่าย ยี่สิบห้า โวลต์ไปนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ อ่ะ ผมจ่ายที่ ยี่สิบห้า โวลต์ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ยี่สิบสี่จุดเก้าแปด อ่ะ เดี๋ยว เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เป็น ยี่สิบห้า โวลต์ อ่ะ ประมาณนี้ ก็ขาที่หนึ่งนะครับ ขาที่หนึ่งนะ ตัวที่กินไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ย เนี่ย ตัวที่กินไฟ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โวลต์ จะได้อยู่ที่ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ขาที่หนึ่งต้องอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ โวลต์นะ ก็โอเคนะครับ ตัวที่ไม่ได้กิน ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ย ตรงนี้ครับ เป็นศูนย์โวลต์ด้านนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าจุดห้า โวลต์นะครับ อันนี้ก็ ห้าจุดหก ก็ปกตินะครับ ตัวนี้กินไฟ ยี่สิบสี่ นะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โวลต์ ก็ต้องได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ โวลต์ ก็ปกตินะครับ ยี่สิบ โวลต์ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะ ประมาณนี้นะ อ่ะตัวนี้ก็อยู่ที่ ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า โวลต์นะครับ อ่ะไม่ค่อยนั่น อ่ะประมาณ ห้าจุดห้า ห้าจุดหก โวลต์ ถ้าเป็นไปตามนี้ก็ถือว่าปกตินะครับ ปกตินะ แผงตั้งตัวนี้ปกติ ส่งสัญญาณมาปกติครับ จากนั้นเราก็ใส่ ไอ เอฟ เข้าไป ก็น่าจะไม่มีปัญหา ถ้าเกิดมีปัญหาครับ คราวนี้ ก็อาจจะอยู่ในชุดนี้ อ่า ชุดนี้นะครับ ชุดหม้อแปลงเปลี่ยนไดด้านหลังก็ได้นะครับ ก็จะมีมีปัญหากันนะครับ อ่ะ คราวนี้ครับ ผมจะลองด้วยการที่ อ่า จะไม่ใส่ตัวเดิมนะ จะไม่ใส่ตัวเดิมนะ อ่า เพื่อความชัวร์ก่อนนะ ผมจะใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ อ่า ใส่ตัวใหม่ใหม่ๆเลยนะ ถ้าใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วทำงานได้นี่ก็อาจจะเป็นว่า อ่า ตัวนี้ ตัวนี้มีปัญหาหรือเปล่านะครับ ซึ่งตั้งแต่ทำมาก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะ อ่ะ เดี๋ยวผมใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ใส่ตัวใหม่ แต่เทคนิคในการใส่นี่เราจะใส่เป็นคู่ก่อนนะครับ เราไม่ใส่ทั้งหมดสี่ตัวเลยนะ เราใส่เป็นคู่ก่อน เดี๋ยวผมจะใส่คู่ คู่ไหนก็ได้เป็นคู่นะ คู่ของเขา คำว่าคู่ของเขานี่ก็คือ ก็คือคู่ตัวนี้นะครับ คู่ตัวนี้นะ เดี๋ยวนะ เนี่ยเขาจะมีคู่นี้ นี่คือชุดนี้ของเขาครับ เนี่ย เนี่ย ตาม ตามวงจรที่เขาเขียนเนี่ย ตัวที่กินไฟ ยี่สิบ โวลต์ ขาที่สามเนี่ยนะครับ เราก็จะใส่ เก้า แซด สอง สี่ นะครับ แล้วก็ แซด สอง สี่ เอาใส่ทีละชุดก่อน อ่า ลองดูก่อนนะครับ ใส่ทีละชุดนะ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเจ้าตัว เอฟ เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้กินไฟ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า โวลต์นี่เราก็ใส่เบอร์ เก้า แซด สอง สี่ เอ็น นะครับ ตัวนี้ก็เป็น แซด สอง สี่ นะครับ อ่ะ คราวนี้มาตรวจสอบกันนะครับ เปิดไฟเลยนะ สาม สอง หนึ่ง นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่เราก็จะใส่ทีละชุดก่อนนะครับ เพื่อป้องกันการสับสนหรือว่าอาจจะมีปัญหาในภายหลังนะครับ อ่า เราก็เช็ค เช็คแรงดันนะครับ เช็คแรงดันที่ไฟเข้ามานะ ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ ยี่สิบห้า โวลต์นะ ยี่สิบห้า โวลต์เสร็จแล้วก็จะ แตะที่หลังนี้เลยนะครับ ได้ สิบเอ็ดจุดสามห้า นะครับ เกิดอะไรขึ้น ปกตินะครับ ถ้า ถ้าแรงดันตรงนี้ได้แล้วนะครับ ยี่สิบ โวลต์ ห้าจุดห้า โวลต์ ยี่สิบ โวลต์ ห้าจุดห้า โวลต์ นี่ ถ้าเราแตะตรงนี้ต้องได้อยู่ที่ประมาณ สิบสอง ถึง สิบสี่ โวลต์ โดยประมาณนะครับ แรงดันนี้ตกลงไปเลยนะครับ แรงดันนี้ตกลงไปเลยนะ อ่า แรงดันตกเนี่ย ผ่าน R ตัวนี้นะครับ R ตัวนี้นะ อ่า ตัวนี้ ยี่สิบห้า โวลต์ พอผ่าน R ตัวนี้มาก็จะเป็น อ่า อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ โวลต์ นะครับ อ่า ประมาณนี้ จริงๆ ตรงนี้เมื่อผ่าน R มาแล้วนี่ต้องอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบห้า โวลต์ เท่าเดิมนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมเห็นผิดปกตินะ เห็นผิดปกตินะครับ ก็คือตัวต้านทานตัวนี้ ปกติตัวต้านทานตัวนี้จะอยู่ที่ค่าประมาณ สองจุดสอง โอห์มนะครับ สองจุดสอง โอห์ม ซึ่งผมอ่านยังไงก็ไม่ได้ที่ สองจุดสอง โอห์มนะครับ น่าจะนะ น่าจะมีปัญหาที่ตัวต้านทานนะครับ สังเกตดูนะ ตัวนี้ผมอ่าผมสันนิษฐานนะ ผมคิดว่าน่าจะชุดแรกนี่ ไอ เอฟ สาม สี่ ตัวนี้น่าจะเกิดมีปัญหาอาจจะไหม้หรืออาจจะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วถ้า ไอ เอฟ ตัวนี้ไหม้นะครับ ไอ เอฟ ตัวนี้ไหม้นะ เกิดมีปัญหาขึ้นมานี่ เจ้า R ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าตัวตัดวงจรด้วย ก็จะอยู่ค่าประมาณ สองจุดสอง โอห์ม ก็จะเกิดไหม้แล้วก็ขาดนะครับ เขาจะเป็นอ่าเป็น R field ด้วย ป้องกันกระแสหรือว่าป้องกันแรงดันเกิน ถ้าเกิดมีการ อ่าใช้แรงดันใช้แรงดันมากๆตรงนี้นะครับ ใช้แรงมากตรงนี้นะ R ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นฟิวส์ครับ ก็ลุกแล้วก็ไหม้ขาดไปเท่านั้นเอง ไม่ให้วงจรเสียหายมากไปกว่านี้ ซึ่งคิดว่าเจ้าของเขาน่าจะเปลี่ยนตัวต้านทานผิดค่าไหมนะครับ ผิดค่าไหม ก็เดี๋ยวเราต้องถอดตัวนี้ดูนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะสงสัยว่า อ่า จะเกิดตัวอื่นได้อีกไหมนะครับ จะเกิดตัวอื่นได้อีกไหม เราก็ดูวงจรนะครับ อ่ะ เราดูวงจรนะ วงจรนะครับ วงจรเนี่ย ถ้าเขามาจากแผงตั้งเรียบร้อยเนี่ย เขาจะเข้าที่ ไอ เอฟ นะครับ สาม สี่ ตัวนี้นะ สาม สี่ ตัว จากนั้นครับ ข้างหนึ่งก็จะวิ่งไปที่หม้อแปลงเกจไดจากหม้อแปลงเกจไดก็วกกลับมาที่ สายหม้อแปลงเกจไดอีกข้างหนึ่งก็มาครบวงจรตรงนี้นะครับ หาวิ่งมาครบวงจรตรงนี้นะ แล้วอยู่ตรงไหนก็คือสายนี้นะครับ สายนี้นะ สายหม้อแปลงตัวนี้นะครับ เราเอาออกเลยนะครับ เราลองดูนะ เราลองดึงสายหม้อแปลงตัวนี้ออกนะครับอ่ะ ผมจะบัดกรีออกเลยนะ เราตัดวงจรออกไปเลยได้นะครับเราตัดออกไปเลยนะ เพื่อให้หายสงสัยนะ ผมคิดว่า น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับตัวต้านทานนะครับ โอเค ผมออกแล้วนะ อันนี้เราตัดสายหม้อแปลงเกียร์ไดออกไปเลยนะครับ ตัดออกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เมื่อตัดออกไปแล้วเนี่ย เขาก็จะต้องไม่มีปัญหานะครับ ถ้ายังมีปัญหาอยู่นะครับ ถ้ายังมีปัญหานะ ก็อาจน่าจะเกิดจากตัวต้านทานตัวนี้ ค่าไม่ถูกต้องนะ แล้วก็ capacitor สองตัวนี้ ซึ่งสองตัวนี้ ตัวเนี้ยจริงๆเนี่ยเขาจะต้องผ่านหม้อแปลง ก็คือหม้อแปลงตัวนี้นะครับ อ่า สายวิ่งมาด้านนี้นะครับ อ่า สายเส้นหนึ่งวิ่งเข้าที่หม้อแปลง แล้วก็ออกจากหม้อแปลงก็ครบวงจรตรงนี้นะครับ อ่า ครบวงจรนะ ก็พันก็ไปได้เท่านั้นเอง พอผ่านมาเสร็จเนี่ย ถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยก็จะเป็น capacitor ตัวนี้ แต่ตอนนี้เรายกหม้อแปลงนี้ออกแล้ว เอาสายนี้ออก capacitor ตัวนี้ก็ไม่เกี่ยวครับ ก็ดูวงจรครับคราวนี้ capacitor ตัวที่ผมพูดก็คือตัวนี้ R ก็คือตัวนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะ เราดูกันนะครับ เนี่ย ตัวนี้นะ R กับ C ตัวนี้ก็คือ R กับ C ตัวนี้ครับ ตอนนี้ผมดึงสายหม้อแปลงตรงนี้ออก ดึงออก ดึงออกนะครับ เพราะฉะนั้น เขาก็จะจบละ ในส่วนนี้ก็จะมีมีไม่มีหม้อแปลงนะ เพราะฉะนั้นแรงดันต้องวัดตรงจุดกึ่งกลางตรงนี้จะต้องได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ โวลต์ ถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าแรงดันเข้า วี ซี ตรงนี้มีปัญหาครับ ซึ่งอยู่ที่ตัวต้านทานตัวนี้นะครับ อ่ะ ตัวต้านทานตัวนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเลย ผมจะเอาตัวต้านทานตัวนี้ออกมานะครับ ค่าแปลกๆอยู่ ตัวต้านทาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยผมอ่านไม่ค่อยเห็นตอนนี้ เดี๋ยวเอามาวัดข้างนอกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวต้านทานตัวใหม่เข้าไปนะครับ ค่าก็อยู่ประมาณ สองจุดสอง โอห์มเท่านั้นเองตัวนี้นะครับ โอเคครับ เรามาลุ้นกันนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนตัวต้านทานไปเรียบร้อยแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ลองดูนะ ตัวต้านทานตัวนี้ค่า สองจุดสอง โอห์ม ส่วนตัวนี้ผมยังไม่ได้วัดนะครับ ยังไม่ได้วัดนะ ว่าค่าจะเขาจะเท่าไหร่นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ เปิดเลยนะ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ อ้าว เปิดแล้วไฟไม่เข้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค อ่ะ เปิดเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ เปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะ คราวนี้เราวัดไฟนะครับ วัดแรงดันไฟนะ ไฟเข้าตรงนี้นะครับ ไฟเข้าตรงนี้ได้ ยี่สิบห้า โวลต์นะ ไฟออกครับ ไฟออกก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้าแปด นะครับ ก็ตกลงไปนิดนึง เพราะว่าตัวนี้น่าจะกินแรงดันลงไปนะครับ อ่า ตอนแรกได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า แล้วออกอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ โวลต์นะครับ หายไป สี่ห้า โวลต์นะ เพราะตัวต้านทานเขาเขา drop ไว้นะครับ เขากั้นกั้นแรงดันไว้นะ อ่ะ คราวนี้ตัวจริงได้เท่าไหร่ครับ ได้ สิบสามจุดเจ็ด นะครับ อ่ะ ปกติแล้วนะ ปกติแล้ว ถ้าเจ้าของเขาได้ดูคลิป คลิปนี้ก็คงจะโอ้ยนะครับ ก็คือผมคิดว่าเจ้าของวางยาตัวเองนะครับ วางยาตัวเองนะ อาจจะอาจจะด้วยความที่ตัวต้านทานตัวนี้ไหม้แล้วก็ ไม่เห็นค่าตัวนี้นะครับ ก็เลยใส่ใส่เข้าไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ จุดประสงค์นะครับ จุดประสงค์นะ บางคนถามว่า หรือว่าหลายท่านนี่ถามว่า รู้ได้ไงว่าตัวต้านทานตัวนี้จะค่าเท่าไหร่ ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้จริงๆนะครับ เราให้ให้เราคิดหลักการอย่างนี้นะ ตัวต้านทานตัวนี้เขาต่อตรงมา เขาต่อตรงด้านนี้นะครับ ต่อตรงมาปั๊บนี่เป็นเป็นแรงดันไฟที่ที่เป็นลักษณะเป็นไฟเมนมานะครับ ไฟเมนมานี่ ตัวต้านทานจริงๆเขาจะอยู่ค่าไม่เกินประมาณ สิบ โอห์ม ไม่เกิน สิบ โอห์มนะ ไม่เกิน สิบ โอห์มนะครับ เราก็ เราก็อนุมานประมาณนี้ครับ เพราะว่าตัวต้านทานตัวไหนที่ที่ต่อไฟตรงๆมาประมาณอย่างนี้ ก็จะเป็นตัวต้านทานที่หนึ่งกันการกระชากของกระแสนะครับ แล้วก็แต่ว่าช่างเราส่วนมากจะเรียกเป็น R fill R fill อะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็นเป็นฟิลนั่นแหละ เป็น R fill นั่นแหละ หนึ่งกันการกระชากของกระแส แล้วก็ อ่าให้ให้วงจรนี่ขาดแล้วก็ตัดออกจากกันไปเลย ถ้าเกิดมีอะไรช็อตนะครับ ก็มีหลายตัวมีหลายตัวที่ที่ทำหน้าที่ลักษณะอย่างนี้นะครับอ่าลักษณะอย่างนี้นะในภาคจ่ายไฟในอะไรต่างๆเนี่ย ก็เราก็ต้องวิเคราะห์แล้วก็ตรวจสอบ แต่ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับอ่าลักษณะอย่างนี้แหละก็จะความต้านทานค่าต่ำๆครับเนี่ยค่าต่ำๆนะ อ่ะโอเคครับ ถ้าไม่รู้ค่าจริงใส่ค่าเท่าไหร่ได้ก็ ก็ไม่เกินสิบโอห์มอะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้เราเรารู้ค่าเพราะว่าเราซ่อมมาบ่อย แล้วก็ถามเพื่อนถามอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ อ่าตัวต้านทานตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณค่าเท่านี้แหละ สองจุดสอง โอห์มนะครับอ่ะประมาณนี้นะอ่ะคราวนี้ปิดก่อนแล้วก็มาดูว่าตัวต้านทานที่ที่เจ้าของใส่เข้าไปนี่จะเป็นค่าเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะอ่ะ เอามิเตอร์ก่อนนะครับ ลองดู ผมก็ไม่อ่านเลย อ่านไม่ค่อยได้เหมือนกัน อ่านลำบากนะครับ ความต้านทานที่มิเตอร์ผมประมาณหนึ่งโอห์มกว่าๆนะหนึ่งโอห์มกว่าๆนะครับ สองจุดหนึ่ง เค นะครับ สองจุดหนึ่ง เค แสดงว่าอาจจะอ่านค่าผิด อาจจะอ่านค่าผิดเป็นอ่าเป็นสองอ่าจาก สองจุดสอง โอห์มเป็น สอง เค นะครับ ก็เลขสองเหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะอ่านค่าผิด อาจจะเกิดการไหม้กันอะไรนะครับ ค่าความต้านทาน สอง เค นี่ drop แรงดันไฟไปเยอะเหมือนกันนะ ก็ ยี่สิบห้า โวลต์ ก็ drop ลงไปเหลือแค่ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ออกตรงนี้ก็ สิบเอ็ด กว่าๆนะครับ เพราะว่าแรงดันเข้านี่ ยี่สิบ โวลต์เขาก็ตกลงไปตอนนี้เองตามสัดส่วนของเขานะครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อยครับ แล้วถามว่าเนี่ยเราไม่เราเราไม่ใส่หม้อแปลงก็ได้ครับ เรายังไม่ใส่หม้อแปลง gate drive ตรงนี้ก็ได้ ก็จะเป็นอีก step หนึ่ง ถ้าเกิดถ้าเกิด step หม้อแปลง gate drive เสียก็ได้ครับ ตัวนี้เสียก็ได้ แรงดันก็หายไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ดึงหม้อแปลงตัวนี้ออกครับ พอดึงออกเสร็จเนี่ยเขาก็จะอยู่ในส่วนของเขาตอนนั้นก็มี R ตัวนี้ แล้วก็มี C ตัวนี้นะครับ capacitor ตัวนี้นะ ที่เก็บแรงดันไฟไว้ แล้วก็ก็ชุดนี้ครับ เท่านั้นเองก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ชุด ไอ เอฟ เข้าไปนะครับ คราวนี้ ไอ เอฟ ตัวเดิมเสียไหม ตัวเดิมไม่น่าจะเสียหรอกนะครับ ไม่น่าจะเสียนะ แต่ก็ ผมได้ใส่ของใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ใส่ของใหม่เข้าไปแล้ว ตัวนี้ก็เก็บไว้ใช้แล้วกัน ก็เอาตัวนี้ให้กับลูกค้าไปนะครับ ให้กับเจ้าของเข้าไปเลยนะ ก็ราคาไม่แพงเราก็เก็บค่าบริการตามจริงเท่านั้นเองนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็เก็บไว้หรือไม่เราก็ส่งคืนเท่านั้นเองนะครับ ไหนๆเราก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้เขาไปแล้ว ตัวนี้อาจจะมีตำหนิหรืออาจจะ อ่าไม่มีตำหนิก็ว่านไปนะครับ ก็ได้ใส่ก็ใส่ของใหม่ไปเลยนะครับ ก็หลักการประมาณนี้ ก็คิดราคาตามจริงไปนะครับ ก็แลกกันไปประมาณนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เราจะบริหารจัดการเองนะครับอ่าโอเค ผมก็จะใส่ตัวนี้ครับ ใส่เข้าไปแล้วก็เอาหม้อแปลงใส่เข้าไปนะครับ ต่อกันนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเจ้าตัว ไอ เอฟ เข้าไปทั้งหมด สี่ ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นผมก็ใส่สายหม้อแปลงนะ แล้วก็วัด อ่า วัดโอห์มตรงนี้นะครับ อ่ะ วัดโอห์มนะ เราวัดโอห์มนะครับ เราวัดตั้งที่โอห์มนะ แล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ อ้าว ที่ไดโอดนะ ไม่ใช่โอห์มนะ ไดโอดนะครับ อ่า ได้ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด นะ ถ้าปกติเขาจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ทั้ง ทั้ง ทั้งหมดเลยนะ ทั้ง สี่ ชุดตรงนี้นะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ได้ครบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่ง นะครับ เราดูว่าเจ้าตัว MOSFET เนี่ย power MOSFET ตัวนี้ช็อตไหมนะครับ แล้วก็ดูจากตรงนี้ไม่ได้ช็อตอะไรนะครับ อ่า ไม่ได้ช็อตแล้วนะ อ่ะ คราวนี้เราทดสอบกันเลยครับ ปกติการทดสอบเนี่ย วิธีที่ปลอดภัยที่สุดก็คือทดลองแบบผมนะ ทดลองแบบผมก็คือว่า ผมจะยังไม่ทดลองเอาไฟสามร้อยโวลต์ป้อนมาตรงนี้นะครับ ป้อนมาตรงนี้นะ แล้วก็ให้ switching ทำงาน เพราะว่าตอนแรกสุดเนี่ยเราทดลองแล้วก็ อ่า เจ้าตัวสามร้อยโวลต์เนี่ยทำงานได้ switching ทำงานได้ปกตินะครับ ก็จะผิดแต่ว่ามีปัญหาเฉพาะตัวต้านทานตัวนี้เท่านั้นเองนะ คราวนี้ครับ คราวนี้เราจะปล่อยสามร้อยโวลต์เข้าไปเลยนี่ก็กลัวอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็น่าจะไม่เกิดอะไรหรอก น่าจะไม่พัง น่าจะไม่อะไรนะครับ แต่ว่าวิธีทดลองที่ที่ถูกต้องแล้วก็อ่าปลอดภัยที่สุดนะ สำหรับผมนะ ผมคิดว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยแล้วก็ถูกต้องมากก็คือ เราจะปล่อยแรงดันต่ำๆเข้ามาตรงนี้ครับ ตรงนี้จากที่เป็นสามร้อยโวลต์ด้านนี้นะ ผมก็จะปล่อยประมาณสัก สามสิบ โวลต์เท่านั้นเองครับ ตรงนี้เราก็ปล่อย ยี่สิบสี่ โวลต์ ยี่สิบห้า โวลต์เข้ามาปกตินะ อ่ะ โอเคครับ ทดสอบเลยนะ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ ปล่อยเลยนะ ตอนนี้ปล่อย ยี่สิบสี่ โวลต์เข้ามาด้านนี้นะครับ อ่ะ ยี่สิบสี่ โวลต์นะ เมื่อเราปล่อย ยี่สิบสี่ หรือว่า ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ อ่ะ เราลองเช็คดู เช็คตรงนี้ดูก่อนนะ ได้ สิบสาม ได้ สิบสาม โวลต์นะ ได้ สิบสาม โวลต์ ประมาณนี้นะครับ สิบสาม โวลต์ ปกติแล้วนะ ปกติวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ อ่ะ คราวนี้ ตรงนี้ผมก็ไม่วัดสัญญาณครับ หรือว่าถ้าใครจะวัด อ่ะ ลองวัดดูจะเป็นยังไง ก็อยู่ที่ประมาณ สี่จุดเก้า โวลต์ อันนี้กระแสตรงนะ อ่า บางคนก็วัดได้บ้างไม่ได้บ้าง อาจจะอยู่ที่มิเตอร์ด้วยนะครับ ถ้าเป็นไฟสลับจะอยู่ที่เท่าไหร่ ไฟสลับนะ ผมก็ไม่ค่อยได้วัด อ่า ประมาณ สองจุดสอง โวลต์นะครับ ประมาณ สอง โวลต์นะ อ่า ทุกตัวก็อยู่ที่ประมาณสัก สอง โวลต์นะ ถ้ากระแสตรงครับ กระแสตรงนี่ก็อยู่ที่ประมาณสัก สี่ โวลต์ อ่า สี่ โวลต์ ห้า โวลต์นะครับ แต่เวลาทำคลิปจริงๆนี่ ตรงนี้ผมไม่ค่อยได้วัดครับ ช่วงหลังๆก็ไม่ได้ใช้ออสซิลโสโคปด้วย ก็ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรได้ ศูนย์จุดเจ็ด ก็ ก็ปกติครับ ถ้าไม่ได้ก็คือชุดนี้อาจจะมีปัญหาเท่านั้นเอง ตอนนี้มาปกติแล้วนะ เอาคราวนี้ครับ แรงดันตรงนี้ผมยังไม่ปล่อยนะ อ่ะ แรงดันตรงนี้ผมยังไม่ปล่อยมา ลองดูครับ แรงดันตรงนี้ อันนี้คือขั้วบวก อันนี้ขั้วลบนะ ขั้วลบอยู่ตรงนี้นะ ขั้วลบอยู่นี้ก็คือขั้วนี้แหละ ตอนนี้ยังไม่มีแรงดันมานะครับ ดูที่มิเตอร์นะ ยังไม่มีแรงดันนะ แล้วก็แรงดันที่ออกจุดนี้ครับ ออกจุดนี้จะต้องได้ประมาณสักไฟกระแสสลับนะ อ่า ไฟกระแสสลับ ตรงนี้ก็ยังไม่ออกครับ อ่า ยังไม่ออกนะ เนี่ย ประมาณนี้นะ อ่า คราวนี้เปิดแรงดันเข้ามา อยู่ที่ ยี่สิบห้า โวลต์ ผมจ่ายเข้ามา ยี่สิบห้า โวลต์ อ่า ลองดู ยี่สิบห้า โวลต์จริงไหม อุ้ย ระเบิดตุ้มตามหน่อย อ่ายี่สิบห้าโวลต์ อันนี้ขนาดทำระเบิดไปแล้วนะ ช็อตไปแล้วนะ อ่า อ่าไฟได้เท่าไหร่จริงๆ ลองดูก่อนครับ อ่าผมจับได้เนี่ยมันไม่ช็อตอะไรนะครับผมจับได้เลยนะอ่ะไฟบวกไฟลบ อ่ะ อ่ะไฟกระแสตรงครับ อ่ะไฟกระแสตรงนะอยู่ที่ยี่สิบห้าโวลต์ยี่สิบห้าโวลต์ครึ่งนะอ่ายี่สิบห้า โอเคได้ยี่สิบห้าโวลต์ตรงนี้ยี่สิบห้าตรงนี้ยี่สิบห้านะครับไม่ต้องใช้ไฟสามร้อยโวลต์นะ มาด้านนี้ครับมาด้านนี้กระแสตรงออกไหม เนี่ยแรงดันกระแสตรงเขาจะไม่ออกนะเขาจะออกเป็นแรงดันไฟกระแสสลับนะครับจุดนี้นะ เขาจะผ่านออกมา ตรงนี้เป็นกระแสตรงแต่เขาจะ switching เป็นกระแสสลับออกมาครับด้านนี้นะได้เท่าไหร่ครับได้อยู่ที่ประมาณห้าโวลต์ อ่า จะอยู่ประมาณนี้ครับห้าโวลต์ ถ้าห้าโวลต์ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วครับอ่าเท่านี้นะเนี่ยกระแสสลับห้าโวลต์นะครับ อ่าประมาณนี้ครับทำงานได้แล้วคราวนี้ถ้าผมเพิ่มแรงดันขึ้นไปอ่าผมเพิ่มแรงดันขึ้นไปประมาณสักสามสิบกว่าโวลต์นะสามสิบกว่าโวลต์ เพิ่มแรงขึ้นไปนะ สามสิบเอ็ดโวลต์ครับสามสิบเอ็ด สามสิบสองโวลต์เมื่อกี้ได้ประมาณห้าโวลต์อ่าคราวนี้ได้เท่าไหร่ละ ก็จะอยู่ที่ประมาณหกโวลต์ครับอ่าประมาณนี้นะ ก็แรงดันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองแต่เราใช้แรงดันต่ำๆได้ ต่ำได้ถึงขนาดไหน ลองดูครับ ผมมีอยู่ประมาณสักสิบโวลต์จะได้ไหม อ่ะประมาณสิบโวลต์อ่ะ สิบโวลต์ผมป้อนเข้าไปสิบโวลต์ตรงนี้อ่า กระแสตรงนะป้อนเข้าไปสิบโวลต์ครับ อ่าสิบโวลต์นะป้อนสิบโวลต์ออกเท่าไหร่คราวนี้จะออกได้ไหมต่ำสุดเท่าไหร่ ก็ยังออกได้อยู่ประมาณสองโวลต์ครับ เพราะฉะนั้นใครมีแรงดันประมาณสิบโวลต์ยี่สิบโวลต์สามสิบโวลต์ป้อนได้เลยครับไม่จำเป็นต้องป้อนไฟสามร้อยโวลต์ แต่คราวนี้ถ้าเราป้อนไฟสามร้อยโวลต์ก็คือเราจะทดลองจริงนะครับทดลองจริงแล้วนะต่อไปจะเป็นการป้อนสามร้อยโวลต์ ลองดูครับสามร้อยโวลต์จะเป็นยังไง สามร้อยโวลต์ครับผมก็จะใช้บอร์ดตัวนี้ นะครับอ่ะ นี่นะคราวนี้เป็นสามร้อยโวลต์นะผมก็จะใช้บอร์ดตัวนี้นะครับทดลองนะ อ่ะลองดูครับ ถ้าป้อนสามร้อยโวลต์แรงดันที่ออกก็จะ อ่าออกเท่าไหร่ผมก็ไม่เคยวัดคราวนี้เพราะว่าแรงดันเขาก็จะสูงเพิ่มปริมาณสูงมากนะครับก็จะเป็นอันตรายกับมิเตอร์ของเรา ก็เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปป้อนอ่าไปวัดแรงดันนะครับ อ่ะคราวนี้ผมจะป้อนสามร้อยโวลต์นะ อ่ะสามร้อยโวลต์มาลองดูกันครับ สามร้อยโวลต์ก็ต้องปลดไฟยี่สิบสี่ตรงนี้ออกนะครับอ่าสามร้อยโวลต์นะ อ่าสีเขียว เป็นขั้วลบนะครับนี่นะสีเขียวเป็นขั้วลบนะ ลบ ลบก็อยู่ตรงนี้ครับอ่าใส่เข้าไป สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นขั้วบวกนะบวกสามร้อยโวลต์นะครับ สุดท้ายเราก็ต้องป้อนแรงดันของจริงนะครับ ก่อนที่จะไปประกอบหรือว่าใครจะประกอบเลยก็ได้ ตั้งแต่ทำมานี่อาจจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ แต่แผงตั้ง ใช้ได้ไม่ได้ไม่รู้คราวนี้ใช้ได้ไม่ได้หมายความว่าไปเชื่อมแล้วจะอ่อนจะเบาจะปรับได้ไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่าเพราะว่าเป็นแผงตั้งที่เปลี่ยนแล้ว โอเค ตรงนี้ไฟสามร้อยโวลต์นะ จากตรงนี้มาสามร้อยโวลต์นะครับ แล้วเราจะเอามิเตอร์วัดได้ไหม ผมก็ไม่เคยวัด ผมก็ไม่อยากวัดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจากสามร้อยโวลต์ตรงนี้เราก็ต้องใช้หลอดไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ครับ คราวนี้ใช้หลอดไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะ ก็วัดคอมเข้าไป ทีละหลักนะ ตรงนี้เขา common ต่อกันทั้งหมดนะ เราจะต่อหลักไหนก็ได้นะครับ อาจจะต่อหลักไหนก็ได้นะ อันนี้เราใช้ทีละหลักทีละหลักนะครับ เปิดเสร็จแรงดัน แรงดันมาปกติทุกอย่าง ตรงนี้ต้องได้ต้องติดเท่านั้นเองนะครับอ่ะลองดูนะ ก็จะวัดดูว่าไฟสามร้อยโวลต์จริงไหม อ่ะลองดูครับตรงนี้เปิดแล้วนะสาม สอง หนึ่งเปิดแล้วครับ ติดแล้วนะ ติดแล้วนะครับ อาจจะติดสักพักหนึ่งแล้วก็ดับนะครับ ติดสักพักแล้วก็ดับ เราลองดูครับว่าไฟเท่าไหร่คราวนี้ ไฟเท่าไหร่โวลต์นะ อันนี้ระเบิดช็อตแล้วระเบิดตุ้มเลยนะ แบบนี้ ไฟร้อยหกสิบกว่าโวลต์ เพราะว่าแรงดันจะตกลงเรื่อยๆนะครับ แรงดันจะตกลงนะ วัดไม่ค่อยได้ครับ อ่า ไฟร้อยหกสิบโวลต์นะ เพราะว่า อ่า เจ้าตัวรีเลย์ตัวนี้ทำงานไม่เต็มที่ครับ ทำงานไม่เต็มที่ ต้องเอาไฟจากรีเลย์เข้ามาด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวต้องสักครู่นะครับ ต่อก่อนนะ อ่ะ ตรงนี้เป็นไฟบวกนะครับ ตรงนี้เป็นไฟบวกนะ ไฟ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ ก็จะมาเปิดรีเลย์ตัวนี้ให้ทำงานนะ รีเลย์ตัวนี้ก็จะต่อ ต่อวงจรนะครับ อันนี้เป็นไฟลบนะ สีเหมือนกันหน่อย อ่ะ อันนี้ขั้วลบนะครับ ขั้วลบก็ไต่ตรงนี้นะครับ นี่นะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ก็ switching ทำงานเสร็จจ่าย ยี่สิบห้า โวลต์ มาเลี้ยงชุดแผงตั้ง ยี่สิบห้า โวลต์ก็เลี้ยงรีเลย์ตัวนี้นะครับ อ่า เลี้ยงรีเลย์ตัวนี้ก็จะครบวงจรนะ อ่ะ เปิดครับ สาม สอง หนึ่ง เนี่ย เปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ เปิดแล้วเรียบร้อยนะ เสียงรีเลย์ทำงาน คราวนี้ไฟกี่โวลต์ครับ ลองวัดดู เมื่อกี้ได้หนึ่งร้อยหกสิบกว่าโวลต์นะ อ่ะ วัดตรงนี้ครับ วัดตรงนี้นะ ได้ สองร้อยห้าสิบสอง โวลต์ อ่า ยังไม่ถึงสามร้อยโวลต์นะ ก็โอเคประมาณนี้นะครับ อ่า เรา ก็ต่อผ่านหลอดเท่านั้นเองนะครับ อ่า ต่อตรง อ่า ผมต่อตรงแล้วนะ คราวนี้ต่อตรงนะครับ ต่อตรงแล้วได้เท่าไหร่ครับ เนี่ยได้ สามร้อยสิบเก้า โวลต์ ผมไม่ได้ต่อตรง ไฟก็จะตกลงนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่า ไม่ถึงไฟสามร้อยนะ เนี่ย ประมาณนี้ครับ เราต่อผ่านหลอดด้วย โอเค เรียบร้อยทุกอย่างครับ อ่า สุดท้ายก็มาวัดทีละทีละหลัก หนึ่ง สอง สาม ดูไฟนะครับ ดูสี ดูความสว่างของหลอดไฟแต่ละหลักนะ มันต้องเท่าๆกันนะครับ ถ้าไม่เท่าสีตัวนี้มีปัญหานะครับ สีแดงๆตัวนี้มีปัญหานะ เราก็เปลี่ยนทั้งชุดเลย โอเค เรียบร้อยครับ ทำงานได้สมบูรณ์ ก็นำไปประกอบที่บอร์ดจริง แล้วก็ไปทดลองเชื่อมกันนะครับ